ให้วิ่งไปกระดาษเขียว
ได้
เออ
ขี่รถไป
เอาจะขี่ม้าก็ขี่ม้าพี่จะถึงแล้วเนี่ย
สถานทำ
ไอ้สเก็ตใครวะน่ะ
ชีวิตโมเดล
ไอ้เหี้ยไม่เกือบชนกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นรถบัสเลยตีไอ้สัตว์
วิ่งไปด้วยอ่ะไปอ่ะ
เชี่ยเยอะมากเลย
ผมผ่านหน้ามาสามรอบแล้วนะไอ้เหี้ย
อ๋อเจอสวิปเป
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้แพ้
ยิงกูอยู่เต้
พี่โดนหนูลองดูพี่
เออมึงก็มาดิสัตว์
โอ้ ไอ้เหี้ยสีแดงเต็มกระดาษ
ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เห็นแล้วหน้าสีแดงเต็มกระดาษเขียว
เฮ้ยกูมาดิสัตว์
แพ้ยกหน้าไปทิ้งยกหน้ารอดตีไปทิ้งหนู
ไม่ควรมีรถ
เอาแฟนโดนแฟนโดนที่หัวพี่
เรียบร้อย
มันตกกำลังวิ่งไป
เหี้ยปืนไม่ยิงไม่ถึงเลยสัตว์
เอาที่หัวพี่
ไอ้ติ๊บอยู่ไหนติ๊บไอ้ติ๊บอยู่ไหนติ๊บ
เบรกเบรกกูเบรกก่อนไอ้เหี้ยกูเบรกก่อน
ไอ้ติ๊บอยู่ไหนติ๊บ
มันวิ่งไปหาใครอ่ะ
เหี้ยมันยิงได้สัตว์เร็ว
พี่โมพี่โมวิ่งใหม่ทำไมอ่ะ
ไอ้แพ้ลุกแล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วมันจะล้มปืนผมมาแล้ว
เฮ้ยเขาโดนยิงเขาโดนยิงเขาโดนสามอ้าไอ้เหี้ยเขาโดนซ้ำโดนซ้ำไม้ปวดสองที่ได้เลย
มาดิ
พี่ต้องพูดยังไงให้มันหา มันถึงจะเล่นได้ไหมครับ
อุ้ยมันเรียกแก มันเรียกแกไอ้เหี้ย
ก็หัวแก่จริงอ่ะ
โดนบูทลมโคตรโง่เลย
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เออเอาว่ะสัตว์
ไอ้เหี้ยแก่สัตว์ไอ้เหี้ยแก่แทงไอ้เหี้ยแก่ดิ
เพื่อน
ส่งไอ้เหี้ยแก่ลงนรกดิเหี้ย
เพื่อนให้กูเก็บสเก็ตกันเพื่อน
เก็บสเก็ตอีกอ่ะ
ไม่กูลุกเลย
ดูว่าสเก็ตถึงตัวกูโอ้ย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 เยี่ยมันเป็นตัวหลุดหาย
อย่างหาโอ้ยไอ้แพมโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่
โดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูโดนอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เนี่ยสตันอยู่นะไอ้อะไรนะไอ้ที่เขาหัว
โดน โดนยิงสองสามทีเนี่ย
เหี้ยแก่โดนกูอีโบไอ้ควาย
อุ้ย
เจอพี่นี่ไม้
ปืนยิงไม่ล้มเลยอ่ะ
ลุกไม่ได้
แต่งตัวหล่อจังอะไอ้คนที่ใส่ชุดนักเรียน
อุ้ยเขาซ้ำหนูเออ
ยิงเพื่อแตก
ใส่ชุดนักเรียนไอ้นี่
เหี้ย
อุ้ยคุณผู้หญิงคนนี้สีผิวสวยจังอ่ะ
กูโดนลูกเสือ
กูเนี่ยโดนรูมเซิร์ฟอยู่ไอ้เหี้ย
ลุกไม่ได้สภาพ
พี่นี่ทำยาก
อ๋อ
โอ้ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมกูลุกเลย ดูดิ
ปืนไม่ต้องก็ได้มั้ง
ผู้ชายรักเดี๋ยวผู้ชายรัก
เออ
ผู้ชายรักเลย
ไอ้เหี้ยแก่สัตว์มันสวยสวย
เราไม่ได้ดูกับน้อง
ไอ้เหี้ยแก่
ขออนุญาตคนเกิดนะคะ
เฮ้ยผมคนเกิดไปก็น่า
เกิดแล้วให้คนเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ยใครขี่รถรถเล็กมาวะไอ้สัตว์รถบังคับนี่แหละ
กูตาย